บัดนี้ วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเจ็ด ข้าพเจ้านายฉัตรชัย ป้องเขต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สังเคกาเมจารูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตะลุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทะละวิสะเมยักขะคันทัพพนาคา ตินตันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนัง สาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโลอะยัมพะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโลอะยัมพะทันตา ธัมมัสสวะนะกาโลอะยัมพะทันตา บทสวดที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทสวดที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทสวดที่สี่ นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่ห้า ไตรสมณคม นะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัจยัง พุทโธเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยัง ธัมโมเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยัง สังโฆเม สรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหติ เมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกาวิคู จูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันติติโก อากาลิโก เอหิ ปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจันตังเวทิปัตโพวินยูหีติ บทสวดที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุ ริ บุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญังเขตตังโลกัสสาติ บทสวดที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิ กุมมานิวายานิวะ อันตะลิเข สัพเพวะภูตา สุมะนาภวันตุ อะโทปิ สักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตา นิสาเมทะสัพเพ เมตตังกะโรทะมะมานุสิยาปะชายะทิวาจะรัตโต จะหะรันติ เยภะลิงตัสมาหิเนรักขะทะอัปปะ มัตตา ยังกิญจิ วิตตัง อิธะวา หุรังวา สังเคสุวายัง ระตะนัง ปาณีตัง นะ โน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท ระตะนัง ปาณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปาณีตัง ยะ ทัชชะคา สักกะยะมุนี สะมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สะธัม สะมัตถิกิญจิ อิทัมปิ ธัมเม ระตะนัง ปาณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยิ ยีสุจิง สะมาธิมานัตตะริกัญญะ มาหุ สะมาธินาเตนะสะโมนะ วิชชะติ อิทัมปิธัมเม ระตะนัง ปาณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยบุคคลาอัฏฐสะตัง ปะสัทธา จัตตาริเอตานิ ยุคานิโหนติ เตทักขิเนยา สุคะตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพะลานี อิทัมปิสังเฆ ระตะนัง ปาณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยสุปปะยุตตา มะนะสา ทัพเพนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะ นัมหิ เตปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธามุทา นิพพุติง ภุชชะมานา อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปาณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยะ ทินทะคิโล ปัทวิงสิโต สิยา จะ ตุพพี วาเตปิ อะสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิ โย อริยสัจจานิ อะเวจจะ ปัสสะติ อิทัมปิสังเฆ ระตะนัง ปาณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสินา สุเทสิตานิ กิญจาปิเตโหนติ ภุสัมปะมัตตา นะเตภะวัง อัฏฐมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเกรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหาวัสสะทัสสะนะ สัมปทายะ ตะยัสสุธัมมาชะหิตาภะวันติสังกายะทินทิวิ จิกิจชิตัจจะ สีลัพพตังวาปิยะตัต ยะทันติกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ชะจาภิธานานิ อะภัพโผกาตุงอิทัมปิสังเกรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิจจา ปิโสกัมมังกะโรติ ปาปะกังกายเยนะวาจายุทะเทตะสาวา อะภัพ โผ อะภัพโสตัสสะปะ ทิ ปะ กิจชะทายะ อะภัพ พะตาทินทะปะทัสสะ พุตตาอิทัมปิสังเกรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนัปปะคุมเพยะถาปุสิขัตเข คิมหานะมาเสปะทะ มัสสมิงคิมเหปะทูปะมังธัมมะวะรัง อะเทสยินิพพานะคามิงปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะโลวะ รัญญูวะระโทวะลาหะโล อนุตตะโรธัมมะวะรัง อะเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปาณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิ สัมปะวัง วิรัตตจิตตายะ ติเกภวัสสมิงเตขินาคินะ พีชาอะ วิ รุหิถันทา นิพพันติทิลายะถา ยัมปะทีโปสัมอิทัมปิสังเกรัตนังปาณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะ อันตะลิเข ตัถาคตังเทวมนุสสะบูชิตังพุทธังนะมัส สามะ สุวัตติโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะอันตะลิเข ตถาคตังเทวมนุสาปูชิตังธัมมัง นะมัส สามะ สุวัตติโหนตุยานิทะภูตานิสมาคตานิ กุมมานิวายานิวะอันตะลิเข ตถาคตังเทวมนุสาปูชิตังสังฆัง นะมัสสามะ สุวัตติโหนตุ บทสวดที่สิบเอ็ดอาดานาลิยปริตบทย่อ สัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัช ชิโตสัพพะเวระมะติงมะติกันโตนิพพุโตจะตุวัง ภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสสตุ มา เตภวัตภวันตะรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะ นิจจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง บทสวดที่สิบสองอาทิตต ปริ ยายสูตรเอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภควา ขยายังวิหารติขยาสีเส สัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตัง กิจจะ กินจะ ภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุ ภิกขเวอาทิตตังรูรูเปอาทิต ตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขัง วา ตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคัคคินาโทคัคคินาโมหัคคินาทิตังชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิ ปะริเทเวหิทุกเขหิโทมะโทมะนัสเสหิอุปายาสหิ อทิตันติวัฏามิ โสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมัสสุขังวายัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตัง ราคัคคินาโทคัคคินาโมหัคคินาอทิตังชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อทิตันติวะทามิ คานังอทิตัง คันธาอทิตตา ฆานะวิญญาณังอทิตตัง ฆานะสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทัง ฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ยัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคัตขินา โทคัตขินา โมหัตขินา อทิตตัง ชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โหมะนัสเสหิ อุปายาสหิ อทิตตันติวะทามิ ชิวหาอทิตตา ละสาอทิตตา ชิวหาวิญญาณังอทิตตัง ชิวหาสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ อุบัติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคัตขินา โทคัตขินา โมหัตขินา อทิตตัง ชาติยา ชรามะระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมานัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตตันติวะทามิ กายโยอทิตโต โพธัพพาอทิตตา กายวิญญาณังอทิตตัง กายสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคัตขินา โทคัตขินา โมหัตขินา อทิตตัง ชาติยา ชะละชะรามะระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตตันติ วะทามิ มโนอทิตโต ธัมมาอทิตตา มโนวิญญาณังอทิตตัง มโนสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคัตขินา โทคัตขินา โมหัตขินา อทิตตัง ชาติยา ชะรามะระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตตันติวะทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทางจักขุสัมผัสสะ ปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขังมสุขังวา ตัสสะมิงปินิพพินทติ โสตัสสมิงปินิพพินทติ สัทเถสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเนปินิพพินทติ โสต สัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุก ขมสุขังวาตัสสมิงปินิพพินทติ คานัสสมิงปินิพพินทติ คัน เทสุปินิพพินทติ คานวิญญาเนปินิพพินทติ คานสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังคานสัมผัส สะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวายัม ตัสสมิงปินิพพินทติ ชีวหา ยะปินิพพินทติ ละเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทางชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวายัมตัสสมิงปินิพพินทติ กายัสสมิงปินิพพินทติโผทัพเพสุปินิพพินทติ กายวิญญาเนปินิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทางกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะอะทุกขมสุขังวาตัสสะมิงปินิพพินทติ มานัสสะมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติ มโนวิญญาเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทางมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสะมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุจติ วิมุตตัสสมิง วิมุตตะ มีติ ญาณังโหนติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยังกตังกะระนียังนาปะรัง อิทธัตตายาติ ปชานาตีติ อิทะ มะโอจะภควา อัตตมะนาเตภิกขุภควโต สาสิตัง อภินันทุง อิมัสสมิจจะ ปนะ เวยยากะระนัสสมิง ภัญญะมาเนตัสสะภิกขุสหัส สัสสะ อนุปาทายะ อะสะ เวหิ จิตตานิวิมุตติงสูติ